เสร็จแล้วครับ หนึ่งร้อยบาทครับ
นี่ค่ะลุง
ขอบคุณครับ
พ่อ
ว่าไงลูก
เอาเงินมา
วันนี้พ่อได้แค่ร้อยเดียวอะลูก ลูกเอาไปใช้ก่อนนะ
ร้อยเดียวมันจะพอได้ไง ยังไม่พอซื้อค่ายาของพ่อเลยนะ
ไม่ แกดูไอ้ลุงโยนั่นสิ ขนาดตอนนี้ยังไม่แก่นะเนี่ย ถ้าแก่กว่านี้ จะทำยังไงเนี่ย
นั่นดิแก แก่ก็แก่แล้ว น่าสงสารมากเลยเนาะ
พาพ่อไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมพ่อปวดฉี่อะ
ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง พ่อก็ไปเองสิ
พ่อ มองไม่เห็นนะพ่อไปไม่ถูกช่วยพาพ่อไปหน่อยนะ
ไม่ ผมไม่พาไป พ่อไปเองเลย พ่อผมเรียกพ่อไปซื้อผัก พ่อทำไมต้องอ้างนู่นอ้างนี่ด้วย
พ่อไปไม่ถูกอะลูก พ่อมองไม่เห็นจะให้พ่อไปได้ยังไงล่ะ
พ่อ พ่อมองไม่เห็น แต่ปากของพ่อก็พูดได้นี่ ถามคนอื่นก็ได้ ไปไปได้แล้ว
นี่คุณ
คุณอย่าเพิ่งเสียงดังนะ เดี๋ยวพ่อผมได้ยิน
คุณ ฉันว่าพ่อคุณเขาก็แก่แล้วนะ ทำไมคุณมาซื้อผัก ทำไมให้พ่อมาซื้อล่ะ คุณไม่มาซื้อเองฮะ
คือว่า ผมมีโรคโรคหนึ่ง หมอเขาบอกว่า ไม่มีทางรักษาหายแล้ว วันข้างหน้า พ่อผมก็ต้องอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีผม ผมเลย เลยอยากให้พ่อ ออกมาช่วยเหลือตัวเองให้ชิน พ่อ พ่อเดินยังไงเนี่ย ของตกยังไม่รู้อีก
ลูกมาได้ไงอะ
แล้วเนี่ยพ่อไปซื้ออะไรมาอีกผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้พ่อไปซื้ออะไร ของพวกนี้มันเก็บได้ไม่นาน
ของพวกนี้ มีแต่ของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลยนะ ส่วนของที่เก็บได้นาน ไว้ค่อยซื้อพรุ่งนี้ก็ได้ กลับบ้านกัน
พ่อครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมดูแลพ่อตลอดไปไม่ได้ ถ้าผมไม่อยู่แล้ว พ่อต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ